มาดูฟุตซอลในรอบ รองชนะเลิศ
เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ลำดับต่อไปครับการแข่งขันกีฬาฟุตซอลบ้านหลุงครับ รอบรองชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีคู่ที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ เรามาดูฟุตซอลในรอบรองครับ
เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนหนองน้ำใสครับในชุดสีเขียวขาวกับทีมปัทมาธนโชติครับชุดสีม่วงเหลืองครับ ครับขอบคุณสตาฟทีมงานของน้องน้ำใสนี่โดยท่านผู้ในการเทวลิตทีมที่นอกครับและผู้ฝึกสอนนี่เป็น
ฝั่งหนองน้ำใสจะได้เริ่มเล่นก่อนครับสิบห้านาทีครับ กรรมการให้สัญญาณ
ของทางปัทมาธนโชติครับสีม่วงครับฝั่งขวามือและสีเขียวขาวเนี่ยเป็นทางของโรงเรียนหนองน้ำใสเข้าวัดคาเดมี่ครับรุ่นสิบสองปีคู่ที่สองครับรอบรอง
เริ่มขอบอลจะแดนแดนเล่า ตัดได้ ตอนนี้หนองน้ำใสยังขึงอยู่
มาดูต่อครับเลยมาในกีตาร์และชนนสุธาครับเลยครับ
ยิงแล้วครับโอ้โห
ทีมของทางทีมหนองน้ำใสครับแล้วเข้ามาแล้วได้ไม่ได้มาแล้วมาทำมามาแล้วยี่สิบว่าไงศิลายุครับการขับเคลื่อนเคลียร์หาที่ครับมาดูสิทธิโชค
เช่ ปัทมาจะมา ก๊อตก๊อตพิง
มาได้ที่นะครับโอ้ย
โอ้โห ปัทมาเล่นสั้น
ผู้รักษาประตู ยัดบอลมานี่โอ้ยตัวใหญ่มาแล้ว
โอ้โหพิงบอล โอ้ยเน่สุดยอดครับ
เออมาแล้ว
ก๊อตโอ้ยก๊อต
มาแล้ว เจอกรอบหน้าครับโอ้ยมาแล้วเว้ยจากรัดใหญ่มาแล้ว
แชมแฮมโอ้โห รับไม่ได้ครับ
ดู
เล่นสั้นครับ
ทางปัทมาธนโชติไม่ธรรมดาครับ
เล่นหมายเลขแปด
พวกโคราชมาแล้วเว้ยมาแล้วสีม่วงก็มาแล้วครับทีมราชนนท์ดูนะครับทางขวาขวามาแล้วยัดมาแล้วหมายเลขแปดแล้วมารับไป
เชจะบล็อกไว้อยู่ไม่อยู่ บนไปหมายเลขยี่สิบ อาดเข้ามาหมายเลขเจ็ด เจ็ดเจ็ดยิงโอ้โห ลูกนี้
หนึ่งศูนย์ครับสีม่วงครับขึ้นนำปัทมาธนโชติครับ
ไหลมาอีกแล้วโอ้โห
ครับเราเห็น เห็นโค้ชของเมืองโคราชครับ
ขอเวลานอกนะครับ ลูกไม่ตรงกรอบออกหลังไหมครับ
แล้วดูสองประตูนี่เป็นของทางทีมปัทมาธนโชติครับและของเวลานอกครับ
นาทีน้ำใจจะยัดเข้ามา
ถึงเช่
สายสุดมีขวามีเติมแล้วลูกนี้ก็โอ้โห
แฮม ลูกโอ้โห ผู้รักษาประตูจะโยนฝากบอลให้หมายเลขเจ็ดหมดเวลาก่อนครับ
แล้วหมดเวลาสิบสองนาทีของครึ่งแรกครับ
โอ้ดำรงสั่งเพชรเร็วครับ
สมเกียรติต่อกันไปเรื่องหลังครับ ปัทมาธนโชติ
อัดไว้ได้
เอาละครับทีมหนองน้ำใสครับนี่ทักทายก่อนครับโดย
แฮนหัว ลูกออกหลังโอ้ยโอ้โหแฮมจิ้มผู้รักษาประตูของ
รัช
โอ้สามประตูนี่โอ้จังหวะคืนบอลด้วยฝ่าเท้านี่ผู้สองของแท้ครับ
ปัทมาธนโชติ
เอามาครับ จังหวะนี้มนต์มีได้เป็นฟรีคิกของทาง
ไปดูลูกไฟครับ
แล้วเป็นฟรีคิกของทางทีมหนองน้ำใสครับเนี่ยแล้วชนนสุดหาแม่
วางบอล ปัดบอลออกก่อนครับโอ้โห
ลูกนี้ประตูปัดแล้วเอาละครับมาโดนเดินหน้าต่อหนองน้ำใสเอาสกอร์ไล่มาก่อนมาลูกนี้
แฮมกดโอ้โหปัดออกอีกแล้ว
จบสกอร์แล้วลูกนี้
แฮมโอ้ยเกือบเข้า
นี่นะเอาละเว้ยมาแล้วว่าไปมานะเอ้ยไปแล้วเว้ยซ้าย
ยังตินเน่เช่ เช่จบ จะจิ้ม
นึกว่าไปซะแล้วแล้วมาดูที่กัปตันทีมบ้างนะถึงสุดหางสายสุด
บทต่อ ไอ แฮม
อานนท์สุดหา
วางยาว
วางแล้วก็โอ้โห
อ้ากระชอกกระชอก
แล้วครับมาชมต่อห้านาทีสุดท้ายครับของครึ่งหลัง
เปิดขึ้นถึงนี่พักบอลไม่ได้
เปิดเข้ามายังไม่ได้ครับมาดูว่าห้านาทีสุดท้ายจะทำได้ไหม
น้องสายได้อยู่ เตะยิงอ้าว
มาตัวที่ราชนนท์สุดหาตามพีรพัฒน์พีรพัฒน์ล็อกอ้าวเฮ้ยไปเลยไปเลย
ไม่ผ่านครับ โอ้ยไอ โอ้ย
ไปย้อนมาอยู่ที่ราชนนท์ราชนนท์ใส่เข้าอ้าว
ไอ ยิงไกลอ้าว
เอาแล้วเว้ย ติดประตูครับเนี่ยปฏิพัฒน์ให้จะสวนครับเอาเป็นคิกอินของทางทีมหนองน้ำหอมแล้วมาดูกันแล้วจังหวะนี้หลอกขาหลอกขากิติโยแล้วมาสารัตสารัตสารัตมาสารัตมาแม่ดูนี่ตัดได้แล้วเว้ยเอาตอนนี้ประตูนี่ฝาผานเอารัชตะลงไปแล้วจังหวะนี้มาอยู่ที่
มา วอนเนอร์ เช่ เช่ ตังแฮม เซตบอลใหม่ ไม่ถึง ไอไอเบรกบังได้ ฟาว
แล้วลูกนี้เป็นจังหวะ
โอ้เอา
อ้าว
เอาแล้วครับ
อะไรครับหนองน้ำใสครับเนี่ย
ต้องต้องฟังเสียงนวีแล้วโอ้อยู่ไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูแล้วครับสำหรับทางด้านของ
ฟาวรอฟังเสียงนกหวีด ลูกไฟ ลูกไฟต้องพึ่งลูกไฟแล้ว ขออีกลูกหนึ่ง
ปัทมาธนโชติครับ
มาเต็มที่อ่ะ ไอเอ๋ย
มาเลยครับมาดูทำโนนสุดหาแล้วโอ้
หนองน้ำใสสองปัทมาสาม โอ้ยออกข้างออกหลังขอไปมา
ย ก่อนจังหวะสุดท้ายไปโดนทางสิทธิโยกสุสินออกไปของทางหนองน้ำใสแล้วหมด
หมดเวลา โอ้โหมันครับเป็นนั้นว่าปัทมาธนโชติชนะสามประตูต่อสองครับ
เอาละครับก็จบครึ่งหลังครับของคุณทั้งสองทีมครับทั้งปัทมาธนโชติและหนองน้ำใสครับ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ ทั้งนี้หนองน้ำใส
คู่ที่สองครับตัวที่สองครับผลการแข่งขันครับทีมปัทมาธนโชติครับชนะทีมหนองน้ำใสสามประตูต่อสองครับ
จะได้ที่สามร่วมนะครับก็สุดยอดครับทั้งสองทีม เสียงปรบมือนะครับ โอ้โหมันมาก
ขอเสียงปรบมือกำลังใจและก็ตัววันที่สองครับเป็นของตัวไม่ได้ครับปัทมาธนโชติครับ
ได้ครับพี่
เป็นปัทมาธนโชติครับตีตัวเข้าไปรอชิงชนะเลิศครับ รอผู้ชนะระหว่างเจี๊ยบเกอร์วินกับทางด้านของวีซ่าอาคาเดมี่
นะครับของที่สามร่วมครับสองพัน
โอ้สุดยอดครับวันนี้
ชนะเลิศห้าพันนะครับรุ่น
ชนะ อ่ะแพ้ครับแต่ว่า มันครับเป็นเกมที่มัน ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเชียร์นะครับ
เอาคู่ต่อไปครับ บอกได้เลยครับคู่ที่สองครับรุ่น
สวัสดีครับ